สวัสดีครับอยู่กับผม Best Channel นะครับผม สำหรับถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า T เก้าสิบ เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็น ตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับที่มีในเกมตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็น last boss แล้วนะครับในฝั่งของประเทศรัสเซียนะครับ เพราะว่าตัวเกราะมันแข็งมากๆนะครับ รวมถึงมี อี อาร์ เอ ข้างๆเนี่ยเกราะ composite ทั้งหลายแหล่เนี่ยคือมันใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เบี่ยงกับวิถีกระสุนได้ค่อนข้างดีเลย ผมชอบมากๆนะครับ บางครั้งมันอาจจะกันลูก sabot ได้ด้วยซ้ำนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย เออโคตรน่ากลัวนะครับ แล้วก็ป้อมข้างบนเนี่ยไว้ใจได้แข็งโคตรนะครับ ถ้าไม่โดนตรงตรงช่วงของลำกล้องปืนเนี่ย คือเจาะไม่ค่อยจะเข้านะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ย กันแค่เพจล่างก็พอนะครับ นอกนั้นเขาจะยิงไม่เข้าเลยนะครับ แล้วก็ตรงช่องคนขับเนี่ยยิงเข้าอยู่นะครับฉะนั้นก็ แต่ส่วนใหญ่อะคนยิงจะไม่ค่อยยิงจุดนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเจอหน้าตรงๆเขายิงข้างล่างนะครับ เหมือนผมเนี่ย ถ้าผมเจอรัสเซียผมก็ยิงข้างล่างนะครับ ฉะนั้นเราระวังข้างล่างเป็นหลักนะครับผม ส่วนป้อมก็ปล่อยๆไปเถอะนะ ป้อมมันค่อนข้างแข็งนะครับ เผื่อๆศัตรูยิงด้านข้างก็ไม่เข้าด้วยซ้ำนะ โอเค เราดูเรื่องปืนกันดีกว่านะผมสำหรับนี้เนี่ยจะได้ปืนหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม ส่วนกระสุนที่ผมจะมานะจะมีสองแบบนะครับผม ลูกแรกเนี่ยจะเป็นลูกเข็มนะครับ สำหรับลูกเข็มเนี่ยจะเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับผม ที่ระยะ สิบ เมตรที่เกาะสูงองศานะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกที่เจาะค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราได้ป้อมเดียวกับ เอ ที เก้าสิบ เอ นะครับ ป้อมเดียวกัน ทำให้แบบเรามีกระสุนอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกลูกนึงเนี่ยจะเป็น missile นะครับ สำหรับ missile เนี่ยจะเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับผม ที่เกาะสูงองศาทุกระยะนะครับ เอาไว้ยิงศัตรูไกลๆนะครับ แต่โดยปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมจะเอาไปใช้ยิงพวกรถเบากับไอ้รถสอยนะครับ ใช้ใช้เทคนิคในการแบบลากเมาส์เอาอะ เพราะว่ามันจะแบบว่าเราอาศัยแรงระเบิดนะครับในการสังหารศัตรูนะครับ ถ้าเผื่อลูกเข็มเนี่ยมันยิงแล้วมันทะลุไง แต่ถ้าเป็นลูก ไอเนี่ยมันจะมีแรงระเบิดช่วยอีกทีหนึ่งนะครับ ทำให้เพิ่มโอกาสสังหารศัตรูได้นะครับ ก็สำหรับรถถัง T เก้าสิบ เนี่ยครับผม เหมือนเดิมนะตามสไตล์รัสเซียไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับ คุณจะเห็นได้ว่ามันถอยหลังลบแค่สี่นะครับ แต่สำหรับผมนะไม่ค่อยมีปัญหา เออเรามาเป็น last boss แล้วเราวิ่งตรงไปเลยครับผมวิ่งใส่ไปเลย นะครับ เจอหน้าหยุดจริงหยุดจริงเอานะครับ โอ้ยโคตรบันอะ ถ้าไม่ต้อง คิดมากเรื่องถอยหลังนะครับ ทุกอย่างคันนี้ก็คือดีไปหมดนะครับ เครื่องยนต์ก็ดีนะครับ ทั้งที่ตัวรถมันหนักมากๆนะครับ แต่พอเดินหน้าเนี่ย อุ้ยแป๊บเดียวความเร็วก็ขึ้นไป สี่สิบห้าสิบ แล้วนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ผมชอบนะ ไอ้รถที่แบบมีความเร็วๆสูงๆเนี่ยนะครับ โอเค เราโม้กันไปเยอะละ ส่วนรถจะเป็นไง เราไปดูกันเลย ไปไกลนู่นเลยแล้วกันนะครับเป้าหมายผม มาละ ไป เออแตกเอบราม โดนหอมแก้มไปหนึ่งที โอ้เพิ่งเกิดเลย เซเซล เอบรามอีกแล้วโดนครับผมปวดแก้มโดนจูบไปหนึ่งทีไปหนึ่งลูกอย่างเงี้ยก็น่าจะตายแล้วล่ะไปครับผมแตก แล้วก็รถสอยน่าจะหมดโปรเทคแล้วล่ะ เซเซลเอ้าอยู่ทำไมอ่ะ <laughs> ไอเราก็ยิงดักหน้าไง รอดนะครับรถสอย ไอ้พูม่ามันมีอะไรเล่นอยู่ป่ะน่ะ มันน่าจะยังเล่นพิซายได้อยู่นะครับเพราะมันเป็นรุ่นที่มีพิซายด้วย เก็บตัวอันตรายก่อนสวย สอง เอ หก นี่อันตรายนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เลโอพาร์ดโอ้ยอันตรายมากเลยเอดัสยิงเข้านะครับ ลูกใหญ่ๆอ่ะเพราะว่ามันเจาะตั้งเก้าร้อยนะครับ <laughs> ก็เลยเจาะเข้านะครับผม อืมเพื่อนชาร์จแล้ว บี ที โอ้โหแต่ บี ที ห้า ไง คนที่ชาร์จอ่ะ โอ้ถ้าเป็นคันอื่นนี่จะไม่ว่าเลยมันเป็น บี ที ห้า ซะงั้น ได้แหละ เขาเป็นระดับ God Mode นะเว้ยเฮ้ย God Mode โดนยิงแล้ววะ เอาเว้ยเอามัน ยิงมัน เออโดนยิงโอ้โหผมยิงไม่ได้ว่ะ งั้นเขาก็จะล่อซื้อสบายๆ เออได้อยู่ครับ ตายเป็นเลเพิร์ดซะด้วยน่ากลัวนะคันนี้ เอ ห้า เนี่ย ป้อมเริ่มหนาแล้วลาดบอสฝั่งเยอรมันเลยล่ะ เออลืมบอกเพื่อนเลย ทันไหมไม่ทันแล้ววะ เออบอกไปเท่านั้นกันนะเพราะว่าทีมผมไม่มีรถสอยสักคัน เอาซากมาโถเอ้ยยิงอย่างมั่นใจ เออเพื่อนกูโดนเขาให้แล้วไง ควันเลย <laughs> โดนแน่ เอ้ยทันเว้ยทันเว้ย เพราะว่าลาฟามันใช้เลเซอร์นะครับในการนำวิถีดีไซน์ อ่าเอาดี หมดนะ หมดก๊อกนะไปนะ ออกละ อืม ตอนนี้นะครับศัตรูเขาเนี่ยเสาลำเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าเขาคือเครื่องบินนะครับ เครื่องบินกับฮอดูจากชื่อก่อนหน้านี้นะครับ ทำให้แบบว่าถ้าฝั่งเราไม่สอยมันลงมานะ มันจะยิงฟรีเลยล่ะเพราะว่าไม่มีใครสอยมันนะครับ ฝั่งผมเพิ่งมีเครื่องบินนะครับเกิดมา หนึ่งลำแล้วก็สอยไปแล้วนะครับ เฮ้ย เชี่ยเอ้ยตกใจหมด War Thunder เป็นเกมสยองขวัญอ่ะสวัสดีเพื่อน โอ้ยย่างสุกสบายไหม อ้าวชิปหายแล้ว โอ้เย่ protect ด้วย แตกครับแตก เนอะจริงยังทำไงดีอ่ะเออ ทำอะไรได้เขาเพิ่งเกิดอ่ะโอ้โห แย่มากเลย ผมมาแล้วผมคือลาดบอส แมป ปังให้โอ้ยไม่เข้าโอ้ยเจอลาดบอสเหมือนกันแต่เป็นจากฝั่งสวีเดน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาจากตรงเนี้ยสวีเดนน่ะอ๋อมีตรงนู้นอีกตัวนึงเหรอไหนดูดิ ไม่เห็นว่าเพื่อน ถ้าอย่าตายกันเยอะเหงา ตรงนั้นเพื่อนดันอ่านี่เอ้ยเฮ้ยยิงเอาเอาออกออกแล้วออกแล้ว โอเคเขาโหลดลูกไม่ได้นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าลาดบอสเว้ยกูคือลาดบอสเว้ยเปลี่ยนลูกเข็มดีกว่าเมื่อกี้ ไปกดเปลี่ยนลูกเป็นลูกพิซายนะครับ เฮ้ยเราถามว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ย ไม่ใช่ ผมว่าผมควรเปลี่ยนที่ว่ะ แต่โอเคนะ T เก้าสิบ เป็นสายเป็นฝ่าย รับการโจมตีเนี่ยถือว่าโอเคเลย ซ้าย ไม่ work สุดๆเลยอะเปิดค่ายเขายิงชัดๆเออโดนเขาให้แล้ว โอ้โหถอยช้าซะด้วยแบบอืดเป็นเต่าเลย ซ่อมก่อน อ่าโดนเขาให้ละ เดี๋ยว ไปเออแตก <laughs> แตกเลย อ้าว ยิงไม่ได้แล้วครับระบบโหลดผมไม่ทำงาน <laughs> ระบบโหลดไม่ทำงาน ไม่มีเวลาซ่อมเลยครับผมบวกยับยับ มาแล้วเอ้ยคิดคอผม อย่าเพิ่งไปเออรีบไปทำไมอยู่ด้วยกันก่อนไม่ได้เออ ไม่โดน ซ่อม ไม่มีแล้วนะครับ อืมเพื่อนโดนเต็มๆ <laughs> ซ่อมอีกแล้ว <laughs> เพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อกี้ เรียบร้อยโดนยิงเพลินเลย เฮ้ยไปไหนทะลุได้ไหมไม่ทะลุด้วยตายเอ้ย นายหนีเราอ่ะทำไมนายไม่สู้ไปเลยซะให้มันจบจบ เนี่ยแล้วที่จะเหลืออะไรอ่ะ <laughs> เหลืออะไรให้ยิงแล้วคราวเนี้ย เงียบเลยเนี่ย มาเจอหน้ากันหน่อยดิ เหงาว่ะอยากโดนยิง อยากโดนกระสุนกระแทกเข้าที่หน้าผาก ซ้าย เลเพิร์ด เอ้ยไม่ใช่เลเพิร์ดครับผม เอส ที อาร์ วี ไปเอ้ยไม่เข้าครับผม อย่างงี้อย่างงี้เออเข้าครับผม <laughs> ผมโหลดช้ากว่าเขานะครับ แย่เลย เสียดายนะครับผมโหลดช้ากว่าเขาน่ะ ไปโอ้โหไม่โดน แต่เขายิงผมโดน <laughs> อืดอืดมาก ซ่อมก่อน ยิงเข้าแค่หัวนะครับ เขาแม่นอยู่นะเข้าตรงกลางเลย เอาป้อมกับโหลดผมไปนะครับ แต่คนผมไม่เป็นไรเลย แม่นอยู่แม่นอยู่ นั่นนี่นี่นี่ผมเห็นชัดเจนเลย อะไรกำลังหมุนอยู่นี่เลยเนี่ย ตาย ทะลุได้ไหมไม่ทะลุครับผมสะพาน ยิงได้ยิงได้ เข้าคอไปเลยเรียบร้อยผมตายเอ้ยที่ตั้งเยอะตั้งแยะกว้างเป็นเอเคอร์ว่าขี่ผ่านทำไมวะ ทางซ้ายมันไป รูแค่เนี้ยแทรกมาเฉยเลย ทั้งที่ทางซ้ายก็โล่งแบบโล่งมากๆไม่มา ยัดหลังเลยทับกับชื่อเพื่อนลังเลนิดนึงเมื่อกี้ ชื่อเพื่อนบางพอดีนะครับ ก็แบบมีลังเลนิดหน่อย แต่เบิร์นว่าฝั่งผมไม่มีอเมริกา มีฮอ โอเค ทำไมเขาขี่ตามผมวะ ไปเสียงเอบราม <laughs> ได้ยินชัดเจนเลย ไอ้แค่เฮ้ยมึงเลิกตัดหน้ากูดี มึงเป็นเรโบซิกนี่มึงตายไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทางตั้งเยอะตั้งแยะ ขยันตัดหน้าเลยนะ เออ เอ้ยโหเล่นตีนขาดเลยว่ะ เรดาร์รถสอยโอเคเดี๋ยวเจอกันครับเรดาร์รถสอยอะ เป็นลูก เคลียร์รั้วทิ้ง แล้วก็ทำแบบนี้ มาดูกันนะว่าทำว่ามันจะได้ไหม ไป ดึงลง อ้าวตายซะก่อน อดเลย ไปบ้านเขาก็เหมือนบ้านเราข้างหน้า โปรเทค วัดรอเลย เคาะไปรอนะครับรอเวลาเพราะว่าผมยิงเข้าคอได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ขึ้นฮิตเมื่อไหร่ตายอ่ะ เอ้ยยังไม่ได้ว่ะอ้าวตายไปก่อนนะครับ ไม่ทันเพื่อนเพื่อนเร็วกว่า โหแล้วแล้วร้อยยี่สิบเอสมาเจอของพวกนี้จะไหวเหรอวะ ไหวอยู่นะเขายิงฆ่าตายไปสองตัวแล้วนะครับ เอาเรื่องสามแล้วครับผม ไปครับ ซ้าย โถยสเตลล่า อ่ะ ไม่ว่ากันครับ <laughs> ไม่น่าเลย เราก็จะปล่อยไปนะรถสอยเพราะผมสนใจไอ้นี่มากกว่า เรียบร้อยครับผม ร้อยยี่สิบเอสตายสเตลล่าแกไม่น่าห้าวเลยวะ <laughs> อยู่เฉยๆไม่ยิงอะไรก็ดีอยู่แล้วไม่น่ากดวัดระยะเลยครับผมรู้ตัวเลย อ๋อแล้วมันโดนฮอวะ ใช่ใช่มันโดนฮอครับผม ไอ้สเตลล่ามันอยู่เฉยๆของมันครับ ประเด็นคือมันไปอยู่ที่ไอ้ฮอมันไปอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับแล้วผมก็หันไปเจอสเตลล่าแทนนะครับ เรียบร้อยสเตลล่ากูแตก <laughs> น่าสงสารที่หาย นั่นไงยิงเขาให้แล้วหนึ่งบล็อก แล้วไงวะมึงไม่รู้จักลาดบอสละ รู้จักลาดบอสน้อยไป โหบังมิด บังมิดเลยเอ้ยเปิดเออเย้ได้ยิงแล้วเว้ยรถถังญี่ปุ่นรถถังญี่ปุ่น ตายแกไม่มีเกาะหรอกกันไม่ได้หรอกนะ <laughs> รถถังญี่ปุ่นครับผมแตก รถถังญี่ปุ่นลูกน้อยๆของแกจะยิงเข้าได้ยังไงวะ เฮ้ยเรือลงได้ไหมเนี่ย ห้าสี่สาม อ้าวปุ๊บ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 กูแตก ตายโคตรโง่เลยเย้ยจมน้ำตาย ฮะ ตัง เออแตก โอ้ ใครมีอาจมาสะกิดบอสวะ อะ เออโอ้โหลูกนี้เข้าว่ะ รถญี่ปุ่น เอียง เออแล้วไงวะแล้วไงวะของแค่นี้มันแล้วไงวะ เฮ้ยลบสี่เร็วๆอ่ะซ่อมมาผม ของแค่นี้ทำอะไรได้วะ ของญี่ปุ่นเจาะสี่ร้อยนะครับ เอาอะไรมาเข้า ฮะทำจากข้างล่างอ่ะ เอาอะไรมาเข้าวะ มุมสวยดีอ่ะ สักรูปได้ไหมระหว่างซ่อม น่าจะไม่ตายมั้ง ดูดิโคตรสวยอะมุมเนี้ยอืมจัด พร้อม มาดิรถญี่ปุ่น สวัสดีครับ อยู่หรือเปล่าอยู่ให้ตบหรือเปล่าญี่ปุ่นไปแล้วมั้ง โอเคผมไม่สนใจแล้วนะ หายอ่ะหายจากแมปไปเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ยุแต่มันก็ยังมีฆ่าศัตรูได้อยู่นะ น่ะ มันยังฆ่าเพื่อนผมได้อยู่เลย มันมีตัวตนครับอยู่ไหนสักที่หนึ่งอะ เล่นตรงไหนได้บ้างวะเรานี่ข้ามแม่น้ำก่อนละกันนะครับ ด่านใหญ่อะ โอ้ผมกลัวข้ามไม่ได้ว่ะ ข้ามเพราะว่าไอ้สอง เอส สามแปดมันลอยน้ำได้ไง เฮ้ยข้ามได้ข้ามได้ แม่งตายโง่อีกจมน้ำตาย ศัตรูอยู่ทางซ้ายนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจน เรียบร้อยครับสอง เอส สามแปดแตก นี่ ไปโดนก็ให้โอ้โหลูกตกว่ะ ตกไปนิดนะครับ รถคันนั้นทำไปได้มันยิงผมเข้านะ เฮ้ย คิดไปเอง เออ ไป จะทำได้ได้วะรถญี่ปุ่น ซ่าจริงๆจะตบลาดบอลกันเหรอ ตีคีบเรียนนั่นแหละดีแล้วไม่ต้องมายุ่งกับผมบอก ผมหันข้างให้เขาเลยเนี่ยถ้าเขามายิงนี่คือแย่นะแย่นะ มาไหม อ้อมอ้อมแบบไกลๆ ปั้งเรียบร้อยแตกไปหนึ่ง เอส ซี อาร์ วี แล้วครับ เหลืออีกหนึ่งคัน ไปหันหน้าไว้ดีกว่า เช็คหลัง รถสอยหนึ่งคัน โอ้โห ญี่ปุ่นอีกแล้วเอ้ยเอ้ย เออ เออโดนยิงข้างเขาให้ ไม่ใช่ข้างด้านหลังอ๋อไอ้คันที่ผมกำลังจะไปฆ่านะครับ เรียบร้อยเล่นเล่นทีเผลอดิวะ ก่อนไปกูขอได้วะ เมื่อกี้ใช่ไหมแถวแถวไหนวะ น่าจะแถวนี้ไหม นี้ไม่ใช่วะ ที่ไหนวะสักเนินหนึ่งแหละ เอ๊ไม่อะไม่ผมแค้นผมจะเอาคันนั้นคันเดียว ไหนวะ อันนี้ผมโดน แถวนี้แหละแถวนี้แหละหาก่อน นี่ไงตายไปแล้วโอ้แย่จัง งั้นเอาเอาไอ้นี่ก็ได้ครับผม หน้ากระดานเรียงหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวแล้วก็คันต่อไปก็จะเป็นเจ้าญี่ปุ่นรถถังญี่ปุ่น นี่ไอ้บามไม่ใช่ไม่ใช่เป้าหมายผมนี่ อยู่นี่ครับผมแต่แต่ดับแรกก็รถสอยก่อนนะครับ โอเค เป้าหมายชัดเจน มึงแตกแน่ ไอ้หน้ากระดานเรียงหนึ่งมองไม่เห็นกูหรอก <laughs> ไปครับอ่ะ ไปครับหนึ่งดอก ตายแน่นอน ไม่ต้องคิดเยอะ เบาเครื่องเพราะเดี๋ยวเราต้อง ไปยิงไอ้ตัวรถญี่ปุ่นต่อ ตายหน้ากระดานเรียงหนึ่ง เพลินเลยดิยิงเพลินเลยดิ เอานะความตายกำลังจะเดินไปหานะ เห็นเปล่าเห็นเปล่า ตายนะตายนะ ลาก่อน โอเคเป้าหมายเป้าหมายผมคันต่อไปคือคันนี้ครับ ไป เอ๊ะมีโยกหลบด้วยว่ะ เอาหัวเลยอ่ะ ตาย แกต้องตายเท่านั้นแหละ เออคุ้มเลยครับผม เออเมื่อกี้ล่อมายิงกู ไปแล้วผม แล้วเจอกันครับ